พีคลิปใหม่มาแล้วผมก็จะทำตาม
ไปเอง
วันนี้เราจะมากระโดด obby กัน รีบเลยรีบเลยเร็ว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 กัน เอา เออ อ๋อกำลังมา โอเค มาแล้วแต่มันแหลกๆหน่อยนะ
กลิ่นหอมจังเลย นึกถึงอะไรของมันล้างตานี่
เห็นเพื่อนกำลังไป
นั่นมันโดนัทหรือฟองน้ำกันนะ ลูกฉันนี่
โอเคครับ
แม่เก่งที่สุดในโลก
เก็บเพชรได้ เอ้ย ตก ใช้นี่ ไอ้นี่ช่วยได้ ผมว่า พอชัวร์
โดนัทที่แสนอร่อยของฉัน
ปึ๊บ ปึ๊บ
จะอ้วก
ปึ๊บ เออ
ทำไมถึงนอนไม่หลับสักทีนะ
ปึ๊บ
เพื่อนสวยหรือเปล่า
ปึ๊บ ปึ๊บ
วิธีไหนก็ไม่ได้
เนี่ยหาเพื่อนเลย
ฉันหิวแล้วสิตอนนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ
ไหนๆก็ทำพลิกตัวไปมา
เว้ย เว้ย
ลองค่อยๆย่อง
ปึ๊บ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 กระโดดไปอะ ปึ๊บโอเค
ปากแล้ว หลายได้แล้ว
ไปตรงนี้ไป โอเคไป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 
ไปแล้วเชียว
ปึ๊บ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 ปั๊บ
เหยียบเลโก้เจ็บมาก
เฮ้ย
หมุนเดียวๆเลยไหนมีอะไรกินบ้างต้องอย่างนี้สิอยาก
โอเค เดินเลยตรงนี้นะกระโดดเลย วู้ตื่นเต้นว่ะ
ฉันไม่ให้กินหรอก
โอเค ไป
ลูกต้องทำตามกฎนะ
เพชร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 เก็บก่อนเก็บก่อนเอาเก็บแล้วโอเคยังไม่ครบอะ
บรอกโคลีเลย
ไปต่อ
นั่นแหละบรอกโคลีนี่อร่อยสุดๆ
ไปต่อฮะ
ใช่ไหมล่ะฉลาดมากเอาอีกแล้วนะ
ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็ปีนไปรัวๆเลย
ตกใจไปแค่บรอกโคลี
ผมเริ่มจะชนะเพื่อนอยู่แล้วเนี่ย
มากมินนี่
ดูดิทุกคน
ทานก็ดีแบบนี้แหละรู้แล้วคืนนี้จะใส่ชุด
แบบนี้ยากมากผมต้องใช้สมรรถภาพในการฝึกแล้ว
แย่กว่าเดิมอีก
เพชรขโมยถ้าได้อึ๊บอืมอึ๊บเย่ได้แล้ว
ขยะเยอะไปหน่อยเราไม่ได้การต้องเอาชิ้นให้
ไป ต่อเลย โอ้